หลังจากที่ทีมข่าวเฉพาะกิจ ASTV ได้นำเสนอเรื่องของการขออนุมัติเช่าอาคาร Energy Complex ย่านวิภาวดีรังสิต เพื่อเป็นที่ทำการของกระทรวงพลังงาน โดยรัฐจะต้องสูญเสียงบประมาณจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ในขณะที่หน่วยงานสังกัดกระทรวงพลังงานหลายหน่วยงาน มีที่ทำการเป็นของตนเอง โดยไม่จำเป็นจะต้องจัดหาสถานที่ใหม่ ซึ่งท้ายที่สุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้บริหารของกระทรวงและปตท.รวมทั้งปตท.สผ.เข้าไปเป็นคณะกรรมการบริหารของบริษัท Energy Complex ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารดังกล่าว ทำให้บุคคลเหล่านั้นจะได้ค่าตอบแทนและผลประโยชน์ นอกเหนือจากเงินเดือนที่ได้รับอยู่เดิม ล่าสุดข้าราชการระดับ สี่แปด ของกรมพัฒนาพลังงานและพลังงานทดแทน ซึ่งรับราชการมาอย่างยาวนาน ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความยากลำบากในการเดินทางไปทำงาน หากมีการโยกย้ายสถานที่ทำการใหม่ เนื่องจากข้าราชการโดยส่วนใหญ่ได้มีการวางแผนชีวิต ด้วยการทำสัญญาเช่าซื้อบ้าน และให้บุตรหลานเข้าโรงเรียนใกล้บ้าน หรือสถานที่ทำงาน เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางการออกมาให้ข้อมูลความไม่ชอบมาพากล เกี่ยวกับการขออนุมัติเช่าที่ตั้งของกระทรวงพลังงาน ทำให้ข้าราชการบางส่วนได้ถูกโยกย้ายตำแหน่ง
คนที่เขาอยู่กันมานานๆแล้วเนี่ย เขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็ไป ผ่อนบ้านอยู่บางคนก็ไปเช่าบ้านอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่ก็จะผ่อนบ้านอยู่ แล้วที่เขาเลือกทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลือกเนี่ยเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็มาจากการใกล้บ้านการเดินทางถูกไหมฮะ แล้วการที่จะย้ายไปอยู่โดยไม่ได้บอกให้เขารับรู้เลยคนที่เขาผ่อนบ้านอยู่แล้วเนี่ย เขาไม่มีใครคิดหรอกครับว่า ไอ้ตรงที่เขาไปผ่อนอยู่เนี่ยกับหน่วยที่เขาคิดว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วเนี่ยซึ่งเขาคิดว่าเขาจะทำงานแล้วก็เสียงที่เนี่ย แล้วพอย้ายไปตรงนั้นน่ะค่าใช้จ่ายก็ต้องมากขึ้น
นี่คือเอกสารรายชื่อข้าราชการของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ที่แสดงความเห็นคัดค้านการย้ายไปอยู่ที่ใหม่ โดยทุกคนต้องได้รับผลกระทบทางด้านครอบครัว และจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการครองชีพเพิ่มมากขึ้น จนอาจต้องเป็นหนี้สิน ซึ่งต้นสังกัดไม่ยอมรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งยังเดินหน้าผลักดันให้มีการขนย้ายสิ่งของเข้าไปอยู่ในสถานที่ตั้งใหม่ การอนุมัติเช่าอาคารใหม่ของกระทรวงพลังงาน ทำให้ที่ตั้งเดิมของหน่วยงานในสังกัด ซึ่งเคยซื้อมาในราคาหลายร้อยล้านบาท จะต้องสูญเสียงบประมาณโดยเปล่าประโยชน์ เนื่องจากผู้บริหารกระทรวงพลังงาน ยังไม่มีแผนที่จะนำสถานที่ตั้งเดิม ไปดำเนินการให้เกิดประโยชน์ เช่นการขายทอดตลาดทรัพย์สินและที่ดิน ข้าราชการบางส่วนออกมาคัดค้าน เพราะไม่ต้องการให้กระทรวงพลังงานมีภาพพจน์ไปในทางลบ เนื่องจากอาคาร Energy Complex เป็นกิจการของบริษัทลูกของปตท.ซึ่งทางกระทรวงเป็นผู้กำกับดูแล แต่ค่าเช่าอาคารทั้งหมดกลับไปตกเป็นผลกำไรให้กับบริษัทในเครือปตท.เมื่อถึงเงื่อนเวลาที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงาน จะต้องโยกย้ายสถานที่ คลื่นความขัดแย้งภายในจะต้องเกิดขึ้นอีกครั้ง วิเชียร หลงละเริงถ่ายภาพ Worarath Poosathong รายงาน